มาเลย เดี๋ยวหมอเดี๋ยว ยิงแอร์ล็อกหน้า ตรงเลยตรงเลย เร่งหน่อย ปลดแอร์ล็อกเลยปลดแอร์ล็อกเลย ไปไป พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาโอ เค เป็นกิโลเลยเว้ย ซ้ายอย่างเดียวนะครับ ซ้ายเป็นหลัก
ขวาซ้ายขวาขวา เมื่อกี้ขวาหนึ่งแล้วอันนี้ก็ซ้ายต่อไปต้องขวาขวาอีก
จังหวะดีครับฝนตกแค่ลำไร
มอเตอร์ไซค์พันสู้อีกด้วย
ฝนตกแค่ลำไรลำไรไม่ตกมากมายพอให้เราแบบ ทุรักทุเลเกินไป นี่ตามนี้เลยตามเลยตามเลย สไลด์ อย่ายกอย่ายก
เดี๋ยวพวกกิ้งลง
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะดูโอ้เอาขึ้นให้ขึ้นพ้นเลยก่อน
เพิ่งลมไปด้วยนะ
ใช่ต้องเบาๆหน่อยนะ
อ๋อเป็นสี่แยกเหมือนในแผนที่ไปด้วยฝั่งนี้ขวา
เออ
นี่ขวาไปหนึ่งทาง
ไม่น่าใช่ขวานู่น
ขวานั่น
ขวานู่น
โอเค ดูขวานี่
ขวานี่ไป
ขวาไปรางคู่พอดีจิตอาสา
นี้ ผมมีแผนเห็นแผนที่แล้วแต่ทางไปสองทางอ่ะ
ขวานี่
ขวานี่ขวานี่โอเค
ได้ตั้งปลายทางไว้
อ๋อตามมา
โต๊ะมาทางขวาใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่โคพอโด
ชี้มาทางขวา
โอเค
รางคู่รางคู่อย่าให้ตกรางเด้อ
โอ้ยเหี่ยวเหนียวหมดแล้ว ไม่เอาเป็นแนวทันทีโอ้
ได้ลงวางตึ๊ดๆนะ
ได้เนอะ
โอ้ฝนตก
ได้ได้ รางคู่ถ้าไม่รางคู่มีเหนื่อยนะเนี่ย
ไม่เหรอ
โอ้ โอ้ยคอนกรีตนี่ก็มาให้เต็มเต็มหน่อยก็
จะมาอะไรเนี่ยแบบ โอ้ยเป็นก้อนหมดแล้วเนี่ยโอ้
ขวาสุดท้าย
เอา
ผม
โอ้มองไม่เห็น
ได้
ได้ครับ
นั่นแหละร่องนั้นแหละร่องนั้นแหละโอ้ยฝนกำลังลงใหม่
ต้องกดเขาก็มา เอา
ได้ นั่นแหละในร่องนั่นแหละ โอเคให้ลงร่องล้อหนึ่ง
กำลังกลับบ้านกันไง ได้เวลากลับบ้าน
เดี๋ยว ยาวเลยนะประมาณ500 เมตร ดูร่องซ้ายเป็นหลัก มา ดูร่องซ้ายเป็นหลัก ได้เออ นกอย่าพึ่งนะ แป๊บหนึ่งหมอแป๊บหนึ่ง ซ้ายเหมือนเดิม นั่นแหละได้แล้วโอเคมาเลย ซ้ายขวาขวาขวาไป เข้าร่องแล้วไปเลยตามร่อง ดูร่องซ้ายเป็นหลักนะ ซ้ายหน่อยพวงมาลัยซ้ายหน่อย ยาวเลยยาวเลย พอออกตัวปุ๊บตบไปเกียร์2เกียร์3เลย โอเค เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนแล้วค่อยส่ง แล้วต่อไปเกียร์สูงขึ้น เกือบแล้วเกือบแล้วเออเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้สุดยอด ตามร่องตามร่องตามร่องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตามร่องไปเลยตามร่องไปเลยต่อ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  ต่อ อ่ะลงมาก่อน ลงมาลงมาพวงมาลัยขวาสุดพวงมาลัยขวาสุดพวงมาลัยต้องเลี้ยวขวาครับไม่งั้นลงพวงมาลัยต้องเลี้ยวไปขวาถอยถอย พวงต้องถอยด้วยต้องถอยด้วย มามามา มาได้แล้วได้แล้วคืนคืนพวงมาลัยคืน พวงมาลัยคืนโอเคมา มาครับมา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  มามามา อีก พวงมาลัยขวานิดนึง พวงมาลัยขวานิดนึงครับขวานิดนึงพวงมาลัยขวานิดนึง พวงมาลัยขวานิดนึงให้มันเข้าร่อง พวงมาลัยเลี้ยวขวา
เดี๋ยวผมใส่โลก่อน
พวงมาลัยขวานิดนิดขวานิดนิดค่อยๆโอเคเท่านั้นแหละมามา มามา ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา คืนคืนพวงมาลัยคืนพวงมาลัยคืน มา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 โอเค สูง ไม่ได้ไม่ได้ถอยหน่อยถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยวลอง 4S อีกทีนึง
เนินนี้ต้องขี้แตกขี้แตนเลยอะ อีกอีกกดอีกกดอีก กดกดกดได้แล้วกดกดกดอย่ายกอย่ายกเอาเอาเอา กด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 เอาเอาไปไปไป อีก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  กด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  กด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  รอดควันท่วมเลย ไป ชุดเดียวครับไม่งั้นไม่รอด เอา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  <laughs> ไปไปอย่ายกอย่ายก แน่นอนแน่นอน ถ่ายได้แค่นี้ เป็นกิโลเลยเว้ย สักครู่หนึ่งให้ มันสละที่ดิน
ใจกูจะวาย
โอ้
อยู่ใช่ไหม
แห้งโอ้ตะกี้มันฝนลงใหม่ๆนะครับ
อ๋อดูรถบอก
มีร่องไม่กลัว มันทุกไปทุก เอาเรื่องไหม ตรงไปก่อนเลย ไปเลี้ยว ตามร่องซ้ายนี่แหละ เดี๋ยวมันก็เข้า ต้องบิดพวงมาลัยขวาเดี๋ยวผมบิดพวงมาลัยขวา มาเลย เดี๋ยวหมอเดี๋ยว ยิงแอร์ล็อกหน้า คืนพวงมาลัยขวาตรงๆ คืนพวงมาลัยขวาตรงก่อน เปิดปั๊มลมก่อนแล้วก็ยิง คืนพวงมาลัยขวาตรงก่อน ครับ ได้ยังได้ยังยิงแค่หน้าพอหลังปล่อยเป็น traction ไป เร่งหน่อย ปลด air lock เลยปลด air lock เลย ไปไป พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาโอ เค ตรงนี้เปิดซ้ายแล้วพุ่งขึ้นนะ โอเคโอเคเอ้โอ้ไปไปไปไม่เป็นไร เข้าซ้ายหน่อย
คนนั่งก็เพิงคนขับสู้ชีวิตว่า
ซ้ายไปหน่อย โอเค
เพิง
คนขับก็คือแบบ
สู้ชีวิต
สู้ชีวิต
โอ้ข้างหน้าออกละหมดแล้ว
จะสุดแล้วนี่โคพาโดะแล้วโซน เจ้าถิ่นยังมาได้
เมื่อคุณสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ เป็นอย่างเงี้ยเมื่อคุณสู้ชีวิต ชีวิตสู้กลับ
เป็นแบบนี้
ตุกโค นี่นะที่เป็น
โอ้ใช่ไอ้เนินแรกที่ผมลงใหม่ๆโอ้ ทีนี้เสียหลักพี่โบขวางเลย แต่แกเก๋า
โบได้ทุกท่า
ไม่เป็นระบบ ให้เซ็นชื่อ เข้าไป โอ้ นั่นแหละตรงไปนั่นแหละ ซ้ายไปเลย อ่ะได้ ตรงไหนก็เละคือกัน
โอ๊ยข้างบนอย่างเละเลย
โอ้ ระวังนะ ไปเดี๋ยวมันก็จะมีร่องๆง่าย มันอยู่ให้ออกซ้ายแต่ไม่เป็นไร
หน้าซ้าย
มันบอกซ้ายนี่ ได้แหละรอยรถก็วิ่งเยอะ เป็นไงวัด
ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ตรง
เจอวัด ให้ ตอนนี้ร้อนไปหมด
เลี้ยว ขวา
ขึ้นวัด
หลังก็ ที่
เรากลับออกซ้ายเนาะ
ใช่
ขึ้นวัดแต่นี่วิวเวิร์กตรงนี้เลยไม่เห็นเลย
ใช่ แล้วก็รถไปตรงไหนนะ
ตรงนี้ก็ออกได้แต่ไม่วิ่ง
นี่คือแซกขวาหน้าไงที่เอ รีโวไป
แต่เขาไม่วิ่ง
ไปดิ
ใช่ ก็เลย
อ้าวเราขับรถมาแล้วเอาใจดีอยู่ไหน นี่ CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ <laughs> มาฮอดจนได้นะครับ เมื่อเช้าเราออกจากเชียงรายเนาะวิ่งเชียงใหม่แล้วก็มาฮอดอมก๋อยแม่ตื่น แล้วตอนนี้เราได้มาถึงพระมหาธาตุเจดีย์โลกวิทูหรือโคพะโดโคพะโดเป็นภาษาปากาเกยอนะครับ แปลว่าวัดใหญ่เจดีย์ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็เป็นเขตตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขตท่าสองยางตาก จริง ๆ วันนี้วิวปิดเป็นเหมยหมอกฝนนะครับ ก็ฝนนั่นแหละนะฮะ ถ้าวิวเปิดในตรงนี้จะเห็นเป็นเขาสูงสวยงาม ตรงนี้จริงๆ ยอดก็ประมาณ 1,300-1,400 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับ ก็สูงเอาการอยู่ วันนี้ไฮไลท์ก็คือเราวิ่งจากทชตกทางหลวงชนบทตาก 3054 ที่บริเวณสี่แยกพะกะเซนะครับ เราก็มาทางบ้าน เลอกลา บลาโกอะไรประมาณนี้เลอกลา แล้วก็ตัดมาที่โคพาโดนี่เป็นออฟโรดจากพะกะเซมาประมาณ 15 กิโลเมตร ซึ่งเข้มข้นเหมือนกันเพราะนี่เป็นกลางฤดูฝนแล้วฝนตก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเส้นทางได้นะครับ เพราะว่า โหดเอาเรื่องเหมือนกันในระดับ 4x4 เดิมๆนะครับนะเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ชมกัน ถ้าเป็นหน้าแล้งน่าจะวิ่งสะดวกกว่านี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ที่นี่มา 2-3 ทีแล้วฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาแล้วฉ่ำๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็สวยงาม ยังไงหาโอกาสมาเที่ยวชมกันนะครับโคพะโดหรือมหาธาตุเจดีย์โลกวิทูแม่ตื่นอมก๋อยเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับลงไปทางไปเชื่อมทางลงแผ่นดินหมายเลข105 ที่ท่าสองยางนะครับ
ผ่านดอยเปเปอร์
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นกิโลเมตร 70 กว่าๆก่อนถึงตัวอำเภอประมาณ 10 กิโล ผ่านหน่วยจัดการต้นน้ำดอยเปเปอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นทางคอนกรีต หมดแล้ว แต่ว่าก็สูงชันคดเคี้ยวเหมือนกันเราเคยทำรีวิวไว้แล้ว วันนี้รีวิวซ้ำในสภาพอากาศปิดๆนะครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม
โอเค
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ